Cedar better be around here somewhere.
นี่ผมว่าอยู่นี่แม่งก็ โอ้ยผมเซฟชั่วโมงนะเกม Left 4 Dead 2นะครับใน part ที่3แล้วนะครับผมนะ ไป ปืนเรายังอยู่นะครับเนื่องจากผม จบ ช่วงท้ายของ part 2ผมอัดต่อเลยนะครับผมก็ยังมีปืนนี้อยู่เนาะ เอาไว้ใช้กับไออีร้องไห้แล้วก็แทงนะฮะปืนเนี้ย เพราะว่าปืนพกไม่มีวันหมดนะสุดยอดที่ไหน โคตรเจ๋ง รู้สึกว่าด่านก่อนกลางคืนนะ หรือเปล่าวะ หรือว่ากูอยู่ในอาคารอยู่พวกเนี้ย เด้อ ไป
Reloading.
ถอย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 ให้เพื่อนแม่งเปิดเองนะเพื่อน โห โอ้โหโอ้โหเพื่อนแบบ จัดหนักให้เลยนะครับ โอเคโอเค ที่จริงเราก็ไม่ต้องฆ่าให้หมดก็ได้นะครับ เราก็ไปตามเส้นทางแต่ถ้ามันเยอะเกินว่าชิบหายแล้วครับผมต้องฆ่าแล้ว เดี๋ยวตายครับไม่เอา เหมือนสะสมซอมบี้เราต้องกำจัดให้หมดมาให้ดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ย
I hear Charger. Don't get charged and shit.
โอเคคน สอยให้หมดสอยให้หมด ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่แข็งใหญ่มา
Hey.
โอ้โหแข็งไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
Why didn't it surprise me
ฮะเอาไม่ใช่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่
again?
แข็งรีบแข็งรีบ เฮ้ยอยู่ในห้างสรรพสินค้าใช่ไหมเนี่ยฮะฮะ กูไม่ใช่ผู้ขายกูไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าไปละ ถอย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  โหแม่ง บันไดบันได กูเชื่อแม่งใครฟาดกูวะไปกระโดดเนี่ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมึงเจอแล้วมึงเจอกูไอ้ไงมึงโอ้ยอะไรอย่างปลาอะไรอ่ะ โอ้ยเชื่อ มาดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ไอ้ไง ไม่ตาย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 ใช่ไหมมึงไม่ตายนะยังไม่ตายอีก โอเคตายสักทีเก็บดีนะเพื่อนกูไม่ตายแม่งยิงจ่อหน้าเพื่อนไปเลยครับ สุดยอดครับผม โอ้โหไอ้แฮง แฮงงามไปแล้วกันเลยพี่กรอบๆโอเคมีของฮะไฟ เห็นไหมก็
Reloading!
เยี่ยมเยี่ยมดีโหลดไปเลย ไม่ต้องกระโกนบอกก็ได้ เดี๋ยวเจอผี แล้วนี่อะไรอะ ห้องเปล่าโหไม่ยังมืด ห้องน้ำปะเนี่ย ห้องอะไรวะ ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่ามืดจัดเลย โอ้ยห้อง ทุบกระจกเล่นทำไมเลยพวกนี้เฮ้ยเฮ้ย
We got a charger.
เฮ้ยเฮ้ย โหแม็กมึงยังไม่หมดยังไม่หมด
Reloading.
เยี่ยม เยี่ยมก็คือยาดาว ข้างนอกข้างนอก สวยเลยโอเคไม่ไปทางนี้ เอ๊ะมีปืนแฮะ นี่
Down that escalator.
ไม่ต้องร้องไห้ อย่าไปเลียนแบบอีร้องไห้ตรงนั้น แม่งเล็บอย่างยาวเลยตรงนั้น ฮัลโหลฮัลโหล เอาแก๊สโซดา เปิดก่อนได้ก่อนเปิดก่อนได้ก่อนไม่ต้องขึ้นมาลิฟต์เขาปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Reloading.
reload โอเคยังจะมาอีกไม่ เฮ้ยกระโดดกระโดดโอ้โหแม่ง เชี่ยกระโดดอย่างสูง
Reloading.
reload reload ไปมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะ การกำจัดผีเป็นการล้างแรมไปในตัว <laughs> ไม่ยิงเยอะเยอะเกมกูเด้งเลยเนี่ย โอ้โห โอเคไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาไหมมาไหมฮะ อะไรอะไร
Reloading.
อะไรใครลงลากอ๋อ ฮะฮะฮะมาดิมาดิ
Reloading.
แต่ปืนกระสุนมึงเยอะเกินไปงั้นพอครับบอกจริง ใครอนุญาตให้ยืนเกรกครับผมใครอนุญาตให้ยืนเกรกนะฮะ
Smokers around.
หืม
Shotgun.
ลูกซองครับผม ใครเอาก็เอานะผมไม่เอานะ เอ้ยเฮ้ยกระเดกระเด โอ้เยอะเลยเยอะเลย
Reloading.
ไปมึงไปมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงหมดยิงหมด
Reloading.
ยิงกอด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  ข้างหลังก็มาไงข้างหลังก็มาเหรอฮะ มาไหมยังไง
We got
เยอะจังเอ้ยมันดึงคอกู
Reloading.
โอเคโอเค โอเคพวกนี้พยายามออกแม่งออกไม่ได้ก็ตายครับ โอ้โห Molotov อีก แล้ว
Molotov here.
Molotov อยู่นี่ผมใครเอาก็เอานะฮะ โอเค
Reloading.
reload แป๊บนึง เดี๋ยววะเนาะฮะฮะฮะนี่เหรอนี่เหรอ ใส่ไหมใส่ไหมเปิดไม่เลยเปิดก่อนไม่ได้เดี๋ยวเปิดทีแม่งกระตุกเลยฮะต้องรอให้มันเปิดก่อน โอ้เออ
Pills here.
อยู่ข้างบนน่าจะมีข้างบนข้างบน โอ้ยอิสบาเบื่อเบื่อเบื่อนี่ไงห้องน้ำ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ห้องน้ำมีอะไรเปล่าวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยจะไปเลย ห้องน้ำมีของจริงด้วย เพื่อนกระสุนอยู่นี่ใครเอาก็เอา อันนี้ไม้พาย แต่มันเข้ามาอย่างนี้เลยเนี่ยมันเข้ามาไหมอ่ะฮะ
Get ready.
โอ้ยมองไม่เห็น เยี่ยม โอ้ยโอ้ย
Reloading.
โอ้โหแม่งเข้าห้องน้ำเต็มเลยครับ เปิดประตูกูจะเข้าต่อกูจะเข้าต่อ
Reloading.
เพื่อนเปิด โอ้ย เฮ้ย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  อะไรอ่ะฮะ นี่ก็ห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำหญิงและชาย นี่เปิดไม่ได้โอเคกลับ เดี๋ยวซดยาเม็ดก่อนครับ สิว่าทางที่เราไปต่อไปก็คือชั้น2นะฮะ
Up this escalator.
อักเซสเกอร์สวัสดีพวก กูถอยแป๊บ เดี๋ยวแม่งกระโดดลงมาเป็นขบวนการนะฮะฮะ
Reloading.
Reloading.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
Hunter.
โอ้ยเฮ้ยโหแม่ง
Reloading.
วักลงมานี่ ตาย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 ให้หมด
Reloading.
ตายให้หมด ข้างล่างก็มาอีกแล้วข้างล่างก็มาอีกแล้ว มาจากไหนกันนักหนาวะเนี่ยกะเอาหมดแมปเลยใช่ไหม แมปนึงแม่งมีเป็นหมื่นเนี่ย
Nick, I know that was.
โอ๊ยอะไรวะน้ำอะไรวะเอ้ยกูโดน เพื่อน
Smoker!
ไหนวะตัวไหนวะ ฮะตัวไหนดึงกูวะอะไรเนี่ยมายุ่งอะไรเนี่ย
Reloading.
เฮ้ยใส่แม่งฮะกูกำลังจะใส่แมกกาซีน ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่งี้ทำงี้ไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดีดูไม่งาม โอเคโอเคเก็บทั้งหมด รู้สึกว่าไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนครับผมทางไหนไปต่อนะฮะ
Reloading.
ทางนี้เหรอ โอ้ดูเหมือนจะใช่แฮะ
I hear a boomer.
เฮ้ยขึ้นไม่ได้แสดงว่าใช่ละทางนี้ครับไปต่อ มีคนเดียวเหรอ หิวน้ำอ่ะ
Crowbar.
แสลงเอ้ยโอ้โหแม่งขอบกู
Who in the hell shot me?
โอ้ขอโทษขอโทษ no smoking นะฮะเปิดประตูเปิดไม่ได้ครับผม แล้วก็เสียง เฮ้ย เอ้า เอาไม่ใช่อ๋อข้างหลัง เฮ้ยอะไรวะ โอ้บังมา
Reloading.
โอเคเยี่ยม ว่าเนี่ย ไหนวะส่องดูแป๊บนี่ไงเอ้าตายแล้วตายแล้ว เปิดประตูแป๊บ โอ้ช่วงนี้โปรโมชั่นไม่มีเลยอ่ะไม่อยากจะมาซื้อเลยอ่ะเออ ทำไมลูกค้ามาแย่ง
Second pistol.
มีคนพยายาม What เอา สงสัยฉันสะบัดเมาส์แรงเกินไปไม่เป็นไรครับเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ เกมดูเกมเด้งครับเด้งแกเด้งแบบ ไม่หลุดอะเข้าใจไหม คือเล่นต่อได้อะเห็นไหมนี่เปิดประตูปิดแป๊บ ยิงทะลุกี่อย่างแม่งอันตรายเฮ้ย ฮะ มาดิมาดิ โอเค นี่ห้องอะไรเอ่ย ฮะ สบายก็ชิวสบายกันมันมีของไหมเอ้ย
Everybody grab a weapon.
โอ้โหมีดเล็กเอามาไหมเนี่ย เหมือนกูกวนกลับมาที่เดิม โอ้โหแม่งมาดิมาดิโอ้ยเพื่อนเพื่อนมันจะขโมยประตู
Reloading.
ไปละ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 
Reloading.
โอ้โห เฮ้ยมีกูเนี่ย เริ่มขี้เกียจสำรวจแล้วเนี่ย ฮะฮะ ไฟมันก็เปิดไม่ได้ นี่อะไรเมื่อกี้เห็นอะไรวะแบบ โอ้โหอีกูกาก้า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 ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยโอเคโอเค กูจะเข้าห้องน้ำกูจะเข้าห้องน้ำ ใครไอ้ยักษ์ยังเข้าห้องน้ำฮะเฮ้ยเดี๋ยว
Reloading.
อันนี้ห้องน้ำอะไรมี ห้องน้ำอะไรวะเนี่ยมีกระดาษอ๋อ มี ที่ชั่งน้ำหนักติดกำแพง เฮ้ ไม่เคยเห็นผู้ชายอะไรอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักฮะ โอ้มียาอย่างนี้วะแม่ง น้อยก็มียาว่ะ โอเค เดี๋ยวโหส้วมระเบิดไม่เอาไม่เอา เอ้ย
I got hit by burning douche.
ช่วยกูด้วยเพื่อน
Reloading!
เพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูเพื่อนเพื่อน
I got a sneaking feeling this alarm's gonna get us some attention.
แม่ง อะไรอ่ะ โอ้โหมียาเต็มเลยครับ
Bill?
นี่ใครจะเอายามาเอานี่มานี่มานี่ มีใครเอากูซดหมดมั้ย
Little pick me up. That's good.
โอ้ยาบรรเทาทุกข์ โอเคแค่กล่องยาเฉยฮะ เราจะต้องออกไปข้างนอกแล้วก็มาเจอ นี่หรอเฮ้ยเฮ้ย กูกลัวยังไง
Watch out!
เพื่อนข้างหลังอ่ะไม่มีโอเค ข้างหน้าหัวขบวนเนี่ยมั้ง
Turn off that alarm!
ไม่ดิ ซ้ายขวา เยอะเลยหือเยอะเลย เยอะจังวะเยอะจังวะอือหือ ลูกเอาระวังระวังระวัง เฮ้ยเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เยอะเยอะขนาดนี้ไม่ไหวแล้วเอาโมโลทอฟไปแล้วกันกูให้ ไฟไหม้แล้วฮะ ละเลงเพลิงครับผมอือหือ แม่งลำใกล้ในกองไฟเลยครับ จะเสียงดังไหมครับ ต้องไปปิดเสียงเตือนภัยข้างบนนู่น ไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยไอ้อ้วน
Got a boomer!
ไหนวะไหนวะไหนวะนี่ AM ไม่ใช่ โอ้ยทางไหนวะไม่รู้ไม่รู้ไปมึงไปมึง โอ้โหไม่ใช่ตรงนี้กล้องหากล้องหา หาทางเข้าหาทางเข้า ถอยไปถอยไปอย่ามายุ่งกู ไม่ใช่ทางนี้แฮะ ไม่ใช่อย่างนี้แล้วมันทางไหนเนี่ย เดี๋ยวข้างบนเหรอข้างบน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 
Is there some way to turn off this?
ชดยาวชด ยาว ฟอนโอเคโอเคโอเค ไอ้ก็มาขวางกูจะไปปิดเสียงมันเสียงดังเข้าใจไหม ฮะฮะ มึงไม่ต้องมาขอลายเซ็นกูพวกนี้กูไม่ยังไม่ดัง มาขออะไรยังไงอ้วนไปไหนก็ไปเอ้ยเอ้ย เออ เอ้ยผมแม่งกูโดนอีกแล้ว อือหือมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลย ฆ่ากูดิฮะฮะฮะ มาเป็นขบวนการเยอะฮะโอ้โหแม่ง โปรโมชั่นมันไม่มีแล้วมันคือมาทำไมยังหนาฮะฮะไอ้จำ โอเคอยู่นี่ ยังจะมีอีก ใครอยู่วะอ๋อเพื่อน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  เพื่อนเพื่อน กูจะนอนแล้วกูจะนอนแล้วเพื่อน โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
Charger!
โอ้ช่วยด้วย
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
ระวังแล้ว อีเจนี่มึงยังเหื่อนเลยมั้ง อีเจอีเจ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  เจดูเลือดมึงเจเลือดมึงจะตายแล้วกูหิวให้แล้วกันนะไม่อยากให้มึงตายนะเพื่อนนะ
Boomer bile here.
เอางี้นี่ นี่นี่
I'm gonna heal you. Keep shooting.
โอเค โอเคโอ้ใช้ทำไมอ่ะ
Better.
รีบปีกดีกว่าผมว่ารีบปีกดีกว่า
Got it.
ปีกปีกปีกโอเค ทำลายไม่ เอ้ยไม่โซดาสิงอีกแล้ว ข้างนอกมาจากไหนวะข้างนอกมาจากไหนบ้างวะฮะฮะ หลงเรือเหรอมึงหลงเรือเหรอมึงหลงเรือเหรอ
Reloading here.
โอเคทุกอย่างเริ่มเงียบสงบทุกอย่างเริ่มเงียบสงบ
Grabbing a bile jar.
โอ้ ซอง มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มี ใครมาเอี้ยวอะไรขวามือฮะ เอ้ยอะไรเนี่ย เหมือนอะไรฮุบกำแพง
You hear that, Hunter?
สว่างขนาด นี้
Down here.
ไอ้จำ hunter hunter jumper อะไรแม่ง ฮัลโหล ฮัลโหลเหี้ย โอ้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 เอานี่ไปเฮ้ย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  สวยเลยดีก็ปลาหัน มุมนี้มันได้มุมนี้มันได้ โอ้โหสารแค่นี้มึงวิ่งออกมาเอาที่เหลือแม่งมาเลยเหรอโอเคไป ไปต่อผม ไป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 ไอ้จำอีกละ
Got a hunter.
ไอ้แรปเปอร์ โอ้โหแม่งยังมืด
Jesus, I knew it.
อะไร มันลอยไปลอยมา
There's nothing here. Fire stick coming.
เอ้ยเอ้ย สั้นเส้นกั้นทำไมเนี่ยฮะฮะ
Molotov.
เอานี่ไปเอานี่ไปเอาไปกูให้กูมีมือพร้อมเว้ยเออเพื่อน ไปนู่นไปนู่นไปนู่น จักกี้จักกี้ ใครไม่รู้
I'm reloading.
มึงอย่าบอกนะ ใช่คนนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะไม่ใส่เสื้อมันจะ ย้อน
Up that escalator.
โอ้ยโอ้ย
Stop shooting me.
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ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  เพื่อนเพื่อนระวังเพื่อนระวัง อ๋อได้ยินเสียงครับผมได้ยินเสียงครับกูก็ไม่จำกัดนะครับไก่กำจัดนะฮะ ยังไงวะยังไงวะฮะตัวไหนอะ
Reloading.
โอ้โหลูกซอง เพื่อนยังโหด เดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ อยู่ข้างหลังนู่นวะ ผมก็ไปฆ่ามันนะมันโหดนะฮะ เฮ้ยเสียงใกล้แล้วเสียงใกล้แล้ว เสียงใกล้แล้วเสียงใกล้แล้วโอ้ยโอ้ยแม่ง โซดาทิ้งนี่ไง เมื่อกี้แล้วไอ้ เพื่อนโอ้ยเชี่ยแม่ง
Come on, can't stay down there. We got zombies to kill and shit.
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวชิบหาย
Thank you.
มันถีบนะ
I have seriously felt better.
ดูแต่ละคนดิ ก็ตีอย่างแรงเลยอ่ะไปไหนต่อวะ โอเคเพื่อน อยากได้ยาเหมือนกันนะมีทุกคนไม่มียาเลยนะ นั่นทางออกอยู่นั่น
Looks like people headed this way.
มาทุกคน
I hear one of them jockeys.
Don't forget to close the door.
เยี่ยมไปเลย
Cedar. Leaving you twice in one day. Lesson learned.
สุดยอดไปเลย น้ำตาจะไหล โอ้โหแก้ม แล้วกูก็มาวาร์ปอยู่นี่นะ เอาใครหิวหิวไหมไม่ต้องหิว
Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.?
ไม่รู้สึกว่าไปต่อนะแต่ ว่า
Time. Try reading a book sometime.
I'm getting sick of looking at this guy's face.
เรา พอก่อนนะผมเดี๋ยวยังไงสำหรับ part นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนผมไปเจอใหม่เดี๋ยว part หน้าผมนะขอบคุณที่ชมผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับ
Because he looks like an asshole.
No, hold on. You've been making jokes about Savannah all day, and I held my tongue, but don't belittle Jimmy Gibbs Jr. That man is a living legend.